สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ในที่พระธาตุล่าหนองจำลองแห่งนี้นะครับ เขามีที่มาครับพระธาตุล่าหนองแห่งนี้ครับสร้างจำลองขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้แก่ พระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ พระ ราชินีในรัชกาลที่เก้าครับเนื่องในวโรกาสครับที่พระองค์ครับมีพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบสองปีครับเขาก็เลยสร้างเฉลิมฉลองครับด้านนี้ฮะนี่คือพระธาตุจำลอง พระธาตุล่าหนองครับแต่ส่วนพระธาตุล่าหนององค์จริงครับอยู่ในแม่น้ำโขงครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้เรามาดูถ่าย พระธาตุจำลองครับล่าหนองก่อนนะครับพี่วุฒิมาที่นี่ครับสองสามครั้งแล้วครับก็มาถ่ายทำคลิปไปแล้วฮะ เคยมาเล่าประวงประวัติ ของวงของพระธาตุล่าหนองแห่งนี้ครับพระธาตุล่าหนองแห่งนี้หรือว่าบางคนจะเรียกว่าพระธาตุหนองคายก็ได้นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับองค์นี้ครับองค์จำลองครับองค์จริงอยู่ในลำน้ำโขงครับซึ่งถูกแม่น้ำโขงซัดตลิ่งเกาะ ซัดพังลงไปฮะห่างจากนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศของพระธาตุล่าหนอง องค์จำลองครับที่เขาสร้างเฉลิมพระเกียรติให้แก่พระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับพี่วุฒิก็ถ่ายมาให้ดูครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายนี่นี่คือครับพระธาตุนี่คือพระธาตุล่าหนองครับล่าหนององค์จริงนะครับซึ่งอยู่ห่างจาก องค์พระธาตุล่าล่าหนององค์จำลองนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ยามน้ำขึ้นเราจะมองไม่เห็นพระธาตุนะครับพระธาตุแห่งนี้นี่คือฐานฮะตะแคงขึ้นมาฐานของพระธาตุล่าหนองแห่งนี้นะครับฐานก็จะมีฐานกว้างครับจากการสำรวจครับสำรวจของนักโบราณคดีครับเขาดำน้ำลงไปนะครับเข้าไปดูครับก็จะมีฐานฐานกว้างประมาณสัก สิบเจ็ดจุดสอง เมตรนะครับและมีความสูงครับ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตรนะครับแต่ว่าพระธาตุครับที่อยู่ในน้ำนี่หักเป็นสองท่อนเรียบสามท่อนเนี่ยไม่ใช่สองท่อนสามท่อนนะครับ กองอยู่ข้างล่างนะครับเราจะเห็นเฉพาะที่เวลาหน้าน้ำน้ำน้ำแรงนะครับถ้าเวลาหน้าน้ำหลากมาเราจะมองไม่เห็นพระธาตุครับพระธาตุล่าหนองตรงนี้ครับคิดดูฮะ ตรงนี้มันเป็นโค้งมาโค้งมาปุ๊บน้ำก็จะเซาะลงตลิ่งก็ทำให้ตลิ่งแถวนี้พังนะฮะพังพระธาตุล่าหนององค์เดิมก็เลยครับจมลงไปในน้ำครับพระธาตุล่าหนองนี่บรรจุพระบรมธาตุครับ พระธาตุของพระบาทของพระองค์เก้าพระองค์นะครับตามตำนานอุรังคธาตุของประวัติของพระธาตุพนมนะครับนี่ฮะเห็นไหมอยู่ไกลๆอันนี้คือฐานนะครับไม่ใช่ยอดนะครับยอดกองอยู่อยู่ใต้น้ำครับใต้ท้องแม่น้ำโขงนะครับหักเป็นสามท่อนนะครับอันนี้คือน้ำลงก็เลยตะแคงขึ้นมาฮะเพราะฐานนี่มีความสูงครับสูง สิบเจ็ดจุด สอง เมตรนะครับก็สูงเอาการท่านก็คิดดู น้ำโผล่มาขนาดนี้น้ำโขงตอนนี้น้ำน้อยมากๆครับบรรยากาศแม่น้ำโขงก็สวยสดงดงามครับพี่วุฒิก็ถ่ายให้ทุกคนเห็นครับวิวแม่น้ำโขงครับ ด้านฝั่งลาวเขาก็มีการดูดทรายกันครับดูดทรายมีมีสันทรายกลางแม่น้ำโขงครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาไปฮะถ้าจากพระธาตุล่าหนองนี่สมมุติว่าเราหันหน้าเข้าพระธาตุล่าหนอง เข้ามากราบครับด้านหลังก็จะเป็นท่าเสด็จครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเดินมา จากนี้ไปถึงท่าเสด็จก็ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ครับเป็นทางเป็นทางเดินซึ่งวันเสาร์ครับก็จะมีถนนคนเดินครับมีของขายกันหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ถ้าเกิดเราจะลงไปกราบพระธาตุกลางน้ำนะครับเราก็เช่าเรือเข้าไปได้นะครับคนละสองร้อย ลำละสองร้อยบาทครับเขาจะมีเครื่องต่างๆก็ดอกไม้ธูปเทียนต่างๆก็เราสามารถซื้อได้นะครับซื้อหาได้และนี่คือภายในพระธาตุครับพระธาตุล่าหนองก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีสารพัดเลยครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับเข้ามากราบขอพรครับในพระธาตุแห่งนี้พระธาตุแห่งนี้สวยนะครับประดับประดาด้วยอัญมณีเยอะแยะไปหมดเลยครับก็พี่วุฒิถ่ายให้เป็น guideline ครับเรามาท่าเสด็จครับก่อนที่เราจะเข้าไปท่าเสด็จเราก็แวะมากราบขอพรพระธาตุล่าหนองกันซะก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับ พักวันนี้เสียงแห้งนะพูดไปพูดมาเสียงจะไม่มีครับเสียงหมดเลยพี่วุฒิก็พยายามดึงเสียงกลับมาให้ได้ครับเสียงถึงเสียงจะแหบจะแห้งครับก็พยายาม บอกกล่าวให้ทุกคนได้รู้ครับว่าสถานที่เป็นยังไงครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าเกิดมาวันเสาร์ครับจะมีถนนคนเดินครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาวันเสาร์นะครับมาวันธรรมดาเนี่ยตกเย็นๆครับเย็นๆพบค่ำครับคนก็จะมาเดินฮะมีครับเขาจะมีทางเดินริมแม่น้ำโขงเป็นแลนด์มาร์คนะครับจะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยแม้แต่ในแม่น้ำโขงฮะก็จะมีเรือฮะมีเรือมีเรือมีแพมีห้องอาหารสวยครับอันนี้คือท่าเสด็จครับทุกคนก็จะมาถ่ายที่ป้ายนี้ป้ายพญานาคครับที่ท่าเสด็จครับเพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราก็มาที่ท่าเสด็จครับมาเรามาสุดแดนสยามที่เมืองหนองคายครับนี่คือบรรยากาศแม่น้ำโขงครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวครับฝั่งนี้ฝั่งไทยครับ ลาวกับไทยก็เป็นพี่น้องกันนะครับมาเดินครับเย็นๆแถวนี้ไปเดินชิลๆครับมานั่งกินหมูกระทะริมแม่น้ำโขงก็ได้ฮะหรือว่าจะจะลงไปนั่งนั่งแพด้านล่างครับก็ดีครับแต่ว่ายามน้ำลงนะครับน้ำน้อยเนี่ยเวลาเราเดินไปด้านล่างเนี่ย เราจะเดินเข้าไปโอ้โหลึกเหมือนกันนะลงบันไดพี่พูดว่า เกือบเกือบร้อยขั้นนะบันไดจะลงไปอ่ะมันมันลึกอ่ะเพราะว่าน้ำมันตื้นใช่ไหมแพแพเรือนแพเขาก็จะต่ำลงไปเรื่อยครับเวลาน้ำน้ำขึ้นเขาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่คือบรรยากาศครับที่ท่าเสด็จฮะนี่พี่วุฒิเดินมาถึงท่าเสด็จแล้วครับเดินมาเราจะเห็นมีแลนด์มาร์คครับมีจุดถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ครับนี่ฮะเรือก็จะมีเรือเนี่ย ร้านอาหารครับเข้าไปดื่มไปกินสนุกสนานครับเปิดเพลงเสียงดังไปหมดเลยครับยามค่ำคืนครับ ฝั่งนู้นก็อย่างเงียบๆครับฝั่งไทยก็จะคึกคืนครับตามภาษาของของพี่ไทยครับพี่ ก็จะมีความสุขในทุกฤดูกาลครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับมาเดินท่าเสด็จครับเรามาซื้อของครับของอินโดจีนครับไม่ว่าจะเป็นของจีนของพม่าของลาวมีหลายหลายสัญชาติเชื้อชาติครับของเวียดนามก็เยอะมากเลยอยู่ที่ท่าเสด็จแห่งนี้เรามากินครับแหนมเนืองมีมากินอาหารเวียดนามกันนะครับ ยามเช้านี่อร่อยมากๆเลยครับพี่วุฒิก็ชอบครับชอบบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับสดชื่นจริงๆริมแม่น้ำโขงที่ไหนก็แล้วแต่ครับจะสดชื่นไม่ว่าจะเป็นที่นครพนมหรือว่าที่หนองคายครับเราได้มาเดินตอนเช้าเราก็จะสดชื่นครับให้รางวัลชีวิตครับกับคนตื่นเช้าครับวันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีมี